สรุปข่าวรอบวันประจำวันที่ 27 กรกฎาคม 2565 กระทรวงสาธารณสุขนะคะทำหนังสือด่วนที่สุดค่ะถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ หากพบผู้ขายและแปรรูปกัญชานะคะ โดยไม่ได้รับอนุญาตให้จับได้ทันทีค่ะ เนื่องจากนะคะใน 4 กรณีด้วยกันค่ะ เพื่อประโยชน์ในการคุ้มครองสมุนไพรและการใช้ประโยชน์ทางการแพทย์นะคะ คือ 1. ไม่ขออนุญาตศึกษาวิจัยกัญชา 2. ไม่ขออนุญาตส่งออกกัญชา 3. ไม่ขออนุญาตจำหน่ายกัญชา และ 4 นะคะไม่ขออนุญาตแปรรูปกัญชาเพื่อการค้า อัยการสูงสุดและตำรวจสากลนะคะ บินไปรับตัวในกัวจือเหวียนนะคะ หรือว่าอาเยนค่ะ รองหัวหน้าแก๊งคอลเซ็นเตอร์ชาวไต้หวันนะคะ หลังทางการแอลเบเนีย ได้อนุญาตส่งมอบตัวผู้ร้ายข้ามแดนกลับมาดำเนินคดีในไทยค่ะ เกิดเหตุแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ขนาด 7.0 ริกเตอร์นะคะที่เกาะลูซอนทางภาคเหนือของฟิลิปปินส์ค่ะก่อให้เกิดความเสียหายแก่อาคารบ้านเรือน ระบบโครงสร้างพื้นฐานจำนวนมากนะคะ แต่ว่าไม่มีการเตือนภัยสึนามิค่ะ